สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้ออยู่ที่ใจครับ พระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่16ข้อที่7พระธรรม1ซามูเอลบทที่16ข้อที่7นะครับโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้า แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ พี่น้องครับ อยู่ที่ใจครับ ที่พระเจ้าจะเลือกเรา เราจะเห็นว่ามิติฝ่ายวิญญาณนั้นอะไรอะไรก็อยู่ที่ใจ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าจงระวังรักษาใจของเจ้าทุกด้านเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ใจของมนุษย์นะครับเป็นตัวหลอกล่อหรือล่อลวง อย่างมากที่สุด เพราะว่ามันแกว่งไปแกว่งมาครับความเชื่อศรัทธาของเราก็อยู่ที่ใจ การที่เราจะรับใช้พระเจ้าก็อยู่ที่ใจความรักที่เราจะมีต่อกันก็อยู่ที่ใจ ใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็อยู่ที่ใจใจที่จะให้อภัยคนอื่นก็อยู่ที่ใจ ใจที่จะคืนดีกันก็อยู่ที่ใจ ใจที่มีความคิดสงสัยก็อยู่ที่ใจและที่สำคัญครับการทรงเลือกจากพระเจ้าพระเจ้าดูที่ใจครับ คัมภีร์ใน1ซามูเอลบทที่16นี้นะครับเป็นตอนที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการเลือกกษัตริย์ดาวิด ซึ่งเป็นคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อย แต่พระเจ้าได้เลือกเขาตามพระประสงค์ของพระองค์ครับแต่เรื่องราวในบทนี้ก็เน้นถึงคุณค่าแห่งจิตใจ เพราะพระประสงค์ของพระเจ้า ตั้งใจ จะเลือกคนที่เหมาะสมและดาวิดเป็นคนคนนั้นเราจะมาดูกันครับว่า เรื่องราวเป็นมาอย่างไงที่ในที่สุดแล้วพระเจ้าเลือกดาวิดเพราะใจของเขาเราจะเห็นว่าเมื่อพระเจ้าทรงปฏิเสธซาอูล ในขณะที่ซาอูลนั้นเป็นกษัตริย์ที่ประชาชนเลือกตามลักษณะภายนอก เลือกตามร่างกายของเขาเพราะว่าตัวเขาสูงใหญ่ครับหุ่นและร่างกายเขานั้นสมกับเป็นผู้นำจริงๆนั่นคือการเลือกตามลักษณะภายนอกที่ประชาชนเลือกหรือคนมองสิ่งที่มนุษย์มองนะครับว่าอาจจะเหมาะสม ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้ามอง และพระเจ้าก็ไม่ทรงละทิ้งแผนการของพระเจ้าแม้ว่าซาอูลจะล้มเหลวด้วย ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นถึงบทเรียนว่า อย่านึกว่าตัวเองเก่งอย่านึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนฉลาดอย่านึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีศักยภาพสูงถ้าว่าเราไม่มีใจกับพระเจ้าใจของเราไม่ได้ให้กับพระเจ้าเพราะพระเจ้าดูที่ใจนะครับเมื่อเขาทำไม่ถูกต้องเมื่อเขามีใจที่ไม่เชื่อฟังพระองค์ พระองค์ก็จะปลดและปฏิเสธครับสิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือพระเจ้าทรงมองดูหรือทอดพระเนตรที่หัวใจ ซามูเอลนะครับได้รับคำบัญชาจากพระเจ้า ให้ไปเจิมดาวิดแต่ซามูเอลไม่รู้ไม่ทราบครับว่าดาวิดเป็นใครเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้บอกว่าเป็นดาวิดนะหรือชื่อนี้ชื่อนั้นแต่พระเจ้าได้ใช้ ซามูเอล ไปที่บ้านของเจสซี ซามูเอลก็มองเห็นเอลีอับซึ่งเป็นบุตรคนโตแท้จริงแล้วเอลีอับบุตรคนโตนั้นเขาน่าจะมีศักดิ์ศรีมีภาษีดีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าชาวยิวนั้นเขาเน้นเรื่องลูกชายคนโต แต่เมื่อซามูเอลเห็นเอลีอับบุตรคนโตของเจสซี เขาคิดก่อนว่าคนนี้คงจะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกอันนี้ซามูเอลคิดไปเองนะครับซามูเอลเป็นประกาศก ผิดพลาดได้เห็นไหมครับ แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า เราไม่ได้มองดูอย่างที่มนุษย์มอง มนุษย์มองดูภายนอกแต่พระเจ้ามองดูที่จิตใจความสำคัญที่หัวใจความสำคัญอยู่ที่หัวใจครับความสำคัญของใจที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตาไม่ได้อยู่ที่ศักยภาพความสามารถไม่ได้อยู่ที่สถานภาพในสังคมหรือความสำเร็จหรือประวัติของเขา แต่อยู่ที่หัวใจครับหัวใจของเขาตรงกับพระเจ้าหรือเปล่า และเราจะเห็นนะครับว่าพระเจ้าทรงเลือกดาวิด แม้ว่าดาวิดนั้นเป็นน้องคนสุดท้องนะครับ ถูก พี่ถูกพ่อใช้ไปเลี้ยงแกะ ดาวิดไม่ได้อยู่ในสายตาของครอบครัวเลย ถูกมองข้ามครับพระเจ้าเลือกคนที่ถูกมองข้ามพระเจ้าเลือกคนที่ครอบครัวไม่ให้ความสำคัญ เป็นคนที่ the least ของครอบครัว พระเจ้าเลือกดาวิดให้เป็นกษัตริย์เจิมเขา พระเจ้าทรงเห็นถึงความถ่อมใจของดาวิดเห็นถึงใจหัวใจที่สัตย์ซื่อ เห็นถึง ท่าทีของความไว้วางใจพระเจ้า และเมื่อดาวิดได้รับการเจิม และพระวิญญาณของพระเจ้าก็สถิตกับเขา พระเจ้าสถิตกับเขาคำคำนี้มีคุณค่าสูงมากนะครับคำว่าพระเจ้าสถิตกับดาวิด พระเจ้าสถิตกับโยเซฟ พระเจ้าสถิตกับคุณและผมนั่นคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของพวกเรา นั่นเองเราจะเห็นนะครับว่าบทเรียนในเรื่องนี้ก็คือว่า เราจะเห็นว่า หัวใจสำคัญนะครับ ความสำคัญของหัวใจที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า พระเจ้ามองที่จิตใจของเรา ฉะนั้นเราจึงควรตรวจสอบจิตใจของเราว่าเราถ่อมใจพอไหม เราซื่อสัตย์ต่อพระองค์หรือเปล่า ประเด็นต่อไปก็คือว่าอย่ามองข้ามคุณค่าในตัวเอง และคนอื่น ดาวิดนั้นจะเป็นเด็กที่ถูกเอาไปเลี้ยงแกะในบริบทในประเทศไทยก็คงจะเป็นเด็กเลี้ยงควายแหละครับ ฉะนั้นดาวิดเป็นคนธรรมดาเด็กๆธรรมดาเด็กเลี้ยงควายธรรมดาเด็กเลี้ยงแกะธรรมดาพระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาได้ฉะนั้นอย่าดูถูกผู้ที่เล็กน้อยนะครับ หากเราจะเป็นผู้ที่เล็กน้อย ขอให้เราสัตย์ซื่อพระเจ้าจะใช้เราในการใหญ่ได้ เราเห็นการเชื่อฟังและการยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าในบางครั้งพระเจ้า ทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด เราจะต้องไว้วางใจพระเจ้าว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีที่สุด ตรงนี้เองทำให้เรา ได้ มองสิ่งต่างด้วยสายตาสายพระเนตรของพระเจ้าในมุมมองของพระเจ้าครับ ไม่ใช่เพียงภายนอก และในเวลาเดียวกันเนี่ยเราต้องยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า ขอพระเจ้าสอนเรานะครับให้เราเดินทางของพระเจ้าโดยมีจิตใจที่ซื่อสัตย์ ตรงนี้เองเราจะเห็นนะครับว่า บทที่16เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของอิสราเอลเลยครับ เมื่อพระเจ้าเลือกดาวิด ให้เป็นกษัตริย์แทนซาอูลซาอูลถูกปลดเพราะซาอูลล้มเหลวไม่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า ซาอูลทำบาปนะครับและบาปที่รับไม่ได้เลยก็คือว่าบาปที่ทำผิดหน้าที่บาปที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าบาปที่ล่วงละเมิดกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในเรื่องของการถวายบูชา ซาอูลนั้นเราพบว่าพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าเขาถวายบูชาคือทำผิดหน้าที่ ปกติแล้วการถวายบูชานั้นเป็นเรื่องของปุโรหิตนะครับ ปุโรหิตนั้นมีหน้าที่ที่จะถวายบูชา แต่ซาอูลนั้นไปแย่งหน้าที่เขา เพราะว่าซาอูลอ้างว่ารอซามูเอลอยู่หลายวันซามูเอลไม่มา พี่นะครับเมื่อซามูเอลมาถึง ซามูเอลก็ได้รับบัญชาจากพระเจ้าว่าซาอูลต้องถูกปลดแล้วซาอูลเป็นคนที่พระเจ้าได้ยกขึ้นโดยประชาชนก็เลือกซาอูล พระเจ้าก็แต่งตั้งซาอูลแต่ในที่สุดซาอูลถูกปฏิเสธ อันที่จริงแล้วเนี่ยการที่ซาอูลถูกปฏิเสธนั้นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะละทิ้งประชากรของพระองค์นะครับแต่พระองค์ทรงเตรียมคนที่ดีกว่าแผนการที่ดีกว่า ซามูเอลกลัวเมื่อพระเจ้าสั่งให้ไปเยี่ยมเจสสีนะครับ เพราะอะไรครับเพราะกลัวซาอูลครับแต่ปรากฏว่าเรื่องการเจิมนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆครับเป็นเรื่อง privacy เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเฉพาะในครอบครัวของเจสซี ดังนั้นการเชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นซามูเอลไม่ว่าจะเป็นซาอูลหรือดาวิดหรือเราทั้งหลายทุกคนการเชื่อฟังพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แม้ว่าเราอาจจะกลัวเราอาจจะความเชื่อน้อยแต่เราต้องเชื่อฟังครับหากเรามีจิตใจที่เชื่อฟังพี่น้องครับพระเจ้าจะเลือกเราพระเจ้าจะใช้เราครับ การทรงเลือกของพระเจ้านั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความล้มเหลวของมนุษย์ พระเจ้าทรงดำเนินแผนการเพื่อกู้และนำทางเราเสมอขอให้เราเชื่อฟังพระองค์ครับ พระเจ้าเรียกเราให้เชื่อฟังแม้ว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พระเจ้ามองดูที่จิตใจครับอยู่ที่ใจ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของ ซามูเอลและซาอูล ที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพงหลายได้รับบทเรียนในเรื่องของการเชื่อฟัง ในเรื่องของการที่ข้าพงหลายจะไม่ล่วงละเมิดสิ่งที่เป็น บัญญัติกฎหมายของพระเจ้าจะไม่ทำบาป จะไม่ทำสิ่งที่ไม่พอพระทัยพระองค์ ขอพระเจ้าทรงทอดพระเนตรท่าทีและหัวใจของข้าพงหลายว่าข้าพงหลายปรารถนาที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดจากหัวใจของข้าพงหลายจากชีวิตของข้าพงหลายเพื่อพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาประทานวินัยประทานความเข้มแข็งและประทานฤทธิเดชจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนไหวขับเคลื่อนชีวิตของข้าพงหลายต่อไป เพื่อที่ข้าพงหลายจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า เป็นผู้ที่ร่วมกัน ขยายแผ่นดินของพระเจ้าต่อไป ขอขอบพระคุณพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรครับ ขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ คนอื่นๆเขาจะได้รับฟังสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเขาครับ สวัสดีครับ
ขอทรงสอนให้ข้าเดินตาม น้ำพระทัยพระองค์ ขอให้ข้าเห็นรักมั่นคง ในเวลาเช้า ขอทรงสอนถึงทางเดินไป ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย ปกป้องข้าไว้ จากหนทางที่ชั่วร้าย ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระองค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์ จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระองค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่หันไปจากพระองค์